มีมี่เฮ็ดหยัง
meowmeow ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Chaya มาดามเปิ้ลเวิร์นค่ะ Chaya นำความน่ารักความสุขสนของมีมี่มาแบ่งปันนะคะชมกันเพลินๆเนาะ
โอ้ย บ่แม่นของเล่นเดะนั่น หูฟังเดะนั่น โอ้ย นี่ อ้ายมีมี่ เอ้ย
โกรธนะคะ พอเล่นหูฟังไม่ได้ก็ดูนะคะ กัดหมอน
กัดไปทั่วไปทีปอันนี้
โอ้ยคักคัก เสียงกล้องกล้องหมุนหมุนกับพื้นนี่ต้องเป็นสกรูนะคะ <laughs> นางชอบ ไปต่อนะคะ
Oh no. Slow, slow.
ลุงทิมเล่นด้วยนะคะ ต้องไปช้าๆหน่อยไปช้าๆหน่อยเนาะ เอาแหวนปุย <laughs> ชอบมากที่แบบโยงโยงเนี่ย <laughs> ยืนสองขา
Slow. <laughs> So good. Oh no, wow. Wow. It's really fun. Wait, I'm gonna see. Wow, wow. Mimi, very smart. Mimi. Wow.
Wow. Wow. She's beat him. Oh my God, him stupid. Wow, wow. กัด กัดขาได้ อ้ำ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 งำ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  มี
พอจับได้แล้วกัดใหญ่เลยนะคะ คือแบบว่าตามมานานเนาะ <laughs> ลุงทิมใช้เชือกร้อยกับตัวน็อตนะคะ ตัวแหวนเนาะ แล้วก็ลากลากนะคะ เล่นกับเขา
<laughs> Yeah.
หมุนไปหมุนมาตาลาย <laughs> จับได้นี่คือยัดเข้าปากเลยนะคะ
Okay, wow, smart girl.
เก่งจริง จับได้อีกแล้วนะคะ จับ ทีไรนางก็จะงับงับนะคะ
Don't be too
แบบเหมือนกันนี่นี่นี่งำงำงำอะไรอย่างเงี้ย
กัดใหญ่เลย อืม
ชอบมากเลยตอนนี้ยืนสองขาได้ด้วยนะ มันในอารมณ์เลยอะเพลินเลย
<laughs> พี่มี
จับได้นี่คือดึงลากเลยนะคะ <laughs> เหวี่ยงเลย เล่นสกรูต่อนะคะ ก็หมุนอยู่นั่นนะ ควงอยู่นั่นนะคะ บางทีเราได้ยินเสียงก้องก้องแก้งแก้งอะไรคือเขาหาอะไรได้นะ แล้วเขาก็เล่นเป็นเด็กๆเลยเนาะ ก็เพลินดีค่ะ ไม่เหงาดี <laughs> ยืนอีกแล้วนะ ยืนอีกแล้ว
มีมี่
ดูค่ะ ตอนนี้ก็เหมือนเริ่มจะเบื่อแล้วนะคะ หาอย่างอื่นเล่นดีกว่าเนาะ ไปดูนะคะว่าเล่นอะไรต่อ ได้ปลานะคะ ได้ปลาตัวใหญ่ เล่นกับปลาต่อเลย อ้าว หรือมีมี่กินปลานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะ เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ ส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย meowmeow สวัสดีค่ะ งำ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 